สวัสดีครับ ก็นี้ร้านแต่งเฮอร์เมสชลบุรีนะครับ วันนี้มานอกสถานที่นะครับ มาติดตั้ง ชุดแต่ง Mu X นะครับผมนี่ชุดแต่ง Mu X 19 ชิ้นของ Freeform นะครับ ตัวนี้เป็น V3 มีไฟ daylight ตรงนี้นะครับผม แล้วก็มีคิ้วล้อนะครับ แล้วก็มีโลโก้กาบข้างประตู 4 ชิ้น บันได 2 ข้างซ้ายขวา แล้วก็ด้านหลังนะครับผม นี่คิ้วล้อมีทั้งหมด 6 ชิ้นนะครับ ชิ้นหน้า 1 ชิ้น ชิ้นหลังมีตรงประตูกับด้านหลังนะครับ ก็เป็นอีก 2 ชิ้นก็เป็น 6 ชิ้นทั้งหมดนะครับ นี่แล้วก็มาทำ wrap หลังคาดำด้วยนี่ คันนี้จบไป 3 ชั่วโมงนะครับผมนี่ นี่จบไป 3 ชั่วโมง นี่ก็จะมีสปอยเลอร์นะครับ อีกชิ้นหนึ่งคาดเอวมีไฟนะครับ อีกชิ้นหนึ่งแล้วก็ครอบ กับป้ายทะเบียน 1 ชิ้น แล้วก็กันรอยท้าย 1 ชิ้น นี่ด้านหลัง 1 ชิ้นนะครับ พร้อมโลโก้ฟรีนะครับผมนี่เป็นท่อเหลี่ยมนะครับผมนี่สวยงามแบบนี้เลยนะครับผม นี่แล้วเรายังมีของแต่งอื่นๆอีกเพียบเลยนะครับ นี่ถ้าท่านใดสนใจสอบถามได้นะครับ แล้วเราก็มาต่อกับอีกคันหนึ่งนี่คันนี้นะครับ ก็จะเป็น Isuzu Mu X เหมือนกันนะครับ แต่เป็นสีขาวมุกคันนี้ทำหลังคาอย่างเดียวนะครับผม นี่หลังคาอย่างเดียว นี่หลังคาดำนี่ ครับ ก็ใกล้เสร็จแล้วนี่ ถ้าท่านใดสนใจก็ลองสอบถามเข้ามาได้นะครับ ตอนนี้ก็เหลือ แค่เก็บ ประตูอย่างเดียว นอกนั้นเสร็จหมดแล้ว คันนี้ก็ไป2 ชั่วโมงเบ็ดเสร็จ2 คันก็ประมาณ 5 ชั่วโมงนะครับ ถ้าเซลล์ท่านไหนต้องการงานด่วน นะครับ ลองสอบถามเข้ามาได้นะครับ นัดคิวได้นะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้ขอลา ไปก่อนนะครับ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ